สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมมีพ่อไก่มาแบ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นพ่อหลักของซุ้มผมเลยนะครับ เป็นพม่าเหลี่ยมนะครับ แข้งหน้า ที่เปิดแบ่งเพราะว่าผมนำพ่อพันธุ์เข้ามาอีกตัวนะครับ ก็เลยต้องเปิดแบ่งไปนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้อยู่กับผมมา3 ปีแล้วนะครับ ใจลูกมีผมผลงานทุกชุดเลยนะครับตัวนี้ วันนี้ก็เลยมาเปิดแบ่งนะครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์แล้วก็หรือว่าโทรมาได้นะครับ ผมจะทิ้ง ไลน์แล้วก็เบอร์โทรใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นไก่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ มีวิ่งตบนะครับ ตัวนี้ แข้งหน้าก็จัดนะครับ ให้ลูกนี่มีแข้งหน้าทุกตัวนะครับ